สวัสดีครับทุกคนนะครับ สวัสดีครับ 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 สบายดีไหมครับ โอเค ก็คือ ก็คืออะไรล่ะไอ้วะ โอเค วันนี้จะมาเล่นเกม Eyes นะครับ ซึ่งวันนี้นะครับ ผมจะมาเล่นด่านชาลีนะครับ ซึ่งตอนนี้ปลดล็อกแล้วนะครับ ตังพอ อ้าว ไม่ใช่500เหรอ อ้าว ผมจำผิดเป็น500โอเค เดี๋ยววันนี้จะมาเล่นชาลีนะครับ คราวที่เราเล่นกระสือกับเหมียวสั่งไป แต่ว่าก่อนอื่นผมขอมาเล่นกระสือกับโซโล่ก่อนนะครับ เพราะว่าคราวที่เราเล่นกับเหมียวซังไป ท่านผู้ชมยังไม่ได้เห็นแบบผมเล่นแบบเดี่ยวๆเลยนะครับ คราวที่เราเล่น multiplayer ไป โอเค เดี๋ยวนี้เราเล่นกระสือกันก่อนนะครับ แล้วค่อยไปเล่นชาลีหมดมันกัน ทำไมภาษาไทยมันไม่มีตัวหนังสือขึ้นเนี่ย โอเค ช่างมัน โอเค อัดอยู่ใช่ไหมโอเค อัดอยู่ โอเค 3 2 1 ตึ๊บ เจ้าของสถานที่นี้เคยเป็นผู้ที่ร่ำรวยมาก ซึ่งนั่นก็หมายความว่ามันเป็นค่าตอบแทนที่ดี สิ่งที่ฉันต้องทำก็แค่เข้าไปหาความร่ำรวยจากในนั้น เขาหายตัวไปอย่างลึกลับ ลึกลับมานานแล้ว เพียงแค่ฉันทำภารกิจนี้เสร็จก็ไม่มีอะไรยุ่งยากแล้ว โอเค คือเราเป็นโจรมาขโมยพวกนี้นะครับ คือผมคิดว่ามันสมควรโดนพวกนี้หลอกไหม เข้ามาขโมยคฤหาสน์เขาเนี่ย โอเค อึบ อึบ เก็บ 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 โอเค ตรงนี้ ป้ายคุมผมคุ้นๆเหมือนมาจากเกมไหนหรือหนังเรื่องไหนเนี่ย เดี๋ยวมีแค่นี้ใช่ไหม ผมเปิดหมดแล้วใช่ไหม โอเค เดี๋ยวเพิ่งมานะ เก็บอายก่อน เบสิกเลยของคนเล่นต้องแบบนู่นนี่นู่นตรงนี้ ได้เรื่อยมา ตรงนี้เปิดไม่ได้ แต่ตรงเศษขยะตรงนี้ทำไมมันเดินข้ามได้อะ โอเค มาตรงนี้ ปึ๊บ ชาลีผมไม่รู้จะเล่นผ่านไหมนะฮะ เพราะว่า เห็นคนอื่นเล่นมันดูเล่นยากครับ ก็ไม่ได้ยากไม่ได้ง่ายนะครับ แล้วแต่คนเล่นแล้วก็แล้วแต่โหมดด้วย คือมันก็แค่วาร์ปเข้ารูปภาพได้นะครับ เข้ารูปภาพแล้ววาร์ป โอเคดูอายก่อน มันอยู่ไหน มันมาชั้นนี้ แล้วก็ลงไปชั้นล่าง โอเค เฮ้ย โอเค มาห้องนี้ ถ้าเกิดท่านผู้ชมอยากเปิดดูแบบอย่างเงี้ยว่ามันมายัง ผมแนะนำอย่าเปิดนะ ไม่งั้นมันปิดฉากอย่างงี้ ผมเคยลองแล้ว อยู่ดีมันเข้ามาในห้องได้เฉยเลย เหมียวซังก็เคยเจอมาแล้วนะครับ อึ๊บ โอเค ทำไมวันนี้ของมันดูน้อยๆจัง หรือปกติ น่าจะปกติแล้วมั้งวันนี้มันอยู่ไหน อยู่ชั้นล่าง ไปข้างบน ไปข้างบน โอเค ตอนนี้เพิ่งได้7ถุง แต่ก็ไม่ใช่ปัญหาสำหรับเรา มาห้องน้ำก่อนเลย ตรงนี้เปิดได้แค่ส้วมนะครับ ใครมาทิ้งที่ส้วม มันมาเหรอ โอ้โห ผมไม่มีอายด้วยไง ต้องรอลุ้นให้มันไปอย่างเดียว ผมต้องอยู่ในห้องน้ำมีแมงไคขี้ไหมเนี่ย โอเค ถุงเมื่อกี้เขาไม่เปื้อนขี้หรือเปื้อนเยี่ยวมานะ เร็วๆสิ รีบไปสิ โอ้ย ภาพมันจุบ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  โอ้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  เหมือนมีใครยิงปืน เฮ้ย มันอยู่นานจังเนี่ย เอาเดี๋ยวนะ อ๋อ มันไฟตรงนี้ผมนึกว่ามันมา โอ้โห ท่านผู้ชม เมื่อกี้คืออะไร มันดักอยู่หน้าห้องตั้งนานแล้วอะเหมือนไม่ยอมไปไหนเลยอะ มันบั๊กหรือว่าอะไรอะ เดี๋ยวคราวนี้ผมต้องเก็บอายไว้แล้ว เมื่อกี้ไม่มีอายไง ไม่รู้ว่ามันอยู่ไหน เมื่อกี้คืออะไร ทำไมมัน อะ ผมงง ทำไมมันอยู่ดักหน้าห้องอย่างนั้นเลยอะ ไอ้นี่นี่ เอาเลื่อยผ่าหน้ามันได้ไหม เดี๋ยวนะ อ๋อ ผมลืมเก็บอายตรงนี้ก็ว่าอยู่ไหมอายมันดูน้อย โอเค ขออภัย เมื่อกี้พลาดไปเยอะเลย แต่เมื่อกี้มันอยู่หน้าห้องเฉยนะ โอ้ สวย ปีโนเล่นได้ โลกก็หมุนได้นะครับ โลกไม่ใช่ โลกไม่ได้แบนนะครับ อันนี้ก็น่าจะเป็นกระสือกับชาลีมั้ง ไม่แน่ใจ มันมีประวัติอยู่นะครับ เกมนี้ โอเค ตึ๊บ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  อ๋อ มีอาตรงนี้ โอเค โอ้ เมื่อกี้ผมกะจะประหยัดอายไง กะจะเดินไปเลย เดินไปโดเดลโดโดเลย เฮ้ย บอกว่ามันคงไม่ดักหน้าห้องนะ ไม่เอานะ ขอร้องละ อย่าดักหน้าห้อง มันไปยัง เปิดอาย โอเค มันไปชั้นบน โอเค มันไปชั้นบน มันไปชั้นบน เนี่ย ตอนนี้เวลาเดินมาบันไดเสียวตลอดเลยว่ามันจะลงมา โอเค ตึ๊บตึ๊บ เก็บ เก็บ วันนี้จะได้ไปเล่นชาลีไหมเนี่ย แต่ชาลีผมจะเล่นรอบเดียวนะครับ ผ่านไม่ผ่านก็ค่อยมาลุ้นต่อEPหน้าแล้วกัน ถ้าเกิดไม่ผ่านนะ โอเค ตอนนี้มันอยู่ไหนนะ โอเคมันอยู่ชั้นเดียว เดี๋ยวผมว่าเดี๋ยวเรา cooldown วิ่งเสร็จก่อนเผื่อฉุกเฉินนะครับ มีทีวีให้ดู เปิดรายการนะครับ ฮะ เดี๋ยวผมเปิดทีวีให้
แกทำร้ายเพื่อนฉัน แกไม่รอดแน่
โอเค ตอนนี้มันอยู่ไหน อยู่ข้างบน ไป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  โอ้โห เดินช้ามากเลย หันไปไม่ใช่ Slendrina เมื่อกี้เพิ่งเล่น Slendrina สองภาคมาเลย โอเค ปริ้นอายกัน ได้ตัวเลขอีกหนึ่งอันละ โอเค ปริ้นโอเค ปึ๊บตอนนี้มัน อยู่ไหน มันกำลังขึ้นมานะครับ เดี๋ยวรอมันไปก่อนหวังว่าคงมันดักหน้าห้องนะ ทำไมก่อนหน้านี้มันดักหน้าห้อง ผมยังไม่เข้าใจเลย โอ้รอมันไป ไปเร็วๆสิไปเร็วๆไปเร็วๆ มันสั่นๆมันมีพลังอะไร มันเป็นผลสั่นของหนวดขาว ผลกุละกุละทำไมมันมาทีไรมันสั่นทุกทีเลย เฮ้ยอย่าบอกว่ามันดักหน้าห้องเนี่ย ตกใจนึกว่าดักหน้าห้อง โอเค มันไปตรง เดี๋ยวรอให้หายสั่นก่อนดีกว่า ผมไม่ค่อยไว้ใจเลย ผมก็เป็นมือใหม่ของเกมนี้ มีโทรศัพท์ด้วย ไม่รู้ใช้ไง โอ้ย สั่นใหญ่เลย สั่นใหญ่เลย อู้ มันผมได้เสียงมันบ่นอะไรไม่รู้ ผมแบบเบาเสียงนะ อาจจะไม่ค่อยได้ยิน แต่พอได้ยินแบบแว่วๆอยู่ เหมือนมันบ่นอะไรสักอย่าง ไปยัง โอเค มันลงไปชั้นล่างแล้ว โอเค ถ้าเกิดดูไอแล้วแบบ ถ้าเกิดไม่รีบก็พยายามแบบดูให้จบนะ เผื่อจะได้รู้ แต่ถ้าเกิดรีบก็เอาให้พอรู้กันว่ามันอยู่ที่ไหน เปิดเพลง ส่วนตรงนี้มันจะเป็นแบบห้องลับนะครับ เดี๋ยวไว้ค่อยมาสอนเปิดนะครับ โอเค เปิด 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 ได้กุญแจยัง ได้แล้ว ได้แล้ว โอเค โอเค ตอนนี้มีรถมาขายของหน้าบ้านนะครับ อาจจะได้ยิน มันก็ต้องได้ยินแล้ว โอเค วิ่งไปเลยแล้วกัน อู้ ไม่มี ไม่มี เก็บไอ อึบอึบโอเค ได้15แล้ว ขอให้ครบ ขอให้ไม่ต้องไปเก็บชั้นใต้ดิน ผมไม่ค่อยชอบชั้นใต้ดินเลย มันที่จุกน้อยมาก ไม่ใช่จุกน้อยดิ ที่ซ่อนน้อย มันมีแค่2ห้องนี่ โอเค ไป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  โอเค หนึ่ง สอง สาม ขาดอีกอันเดียวเองโธ่ต้องไปชั้นใต้ดินใช่ไหม เดี๋ยวต้องเอาตรงนี้ไปแก้ไขปริศนานะครับ เดี๋ยวไว้เข้ามาสอนเปิด ชั้นล่าง ก็ล่างจริงแหละ แต่ผมไม่ได้ขอตรงชั้นนี้ไง ผมขอชั้นใต้ดินไง โอ้โต อึบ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  เดี๋ยวตอนนี้เขาเริ่มเข้ามาใกล้แล้วรถขายของ ตอนนี้มันอยู่ชั้นใต้ดิน โอเคเดี๋ยวผมมา ตั้งหลักห้องนี้ก่อนนะ เดี๋ยวว่าถ้าเกิดมันขึ้นไปข้างบนแล้วผมค่อยลงไปชั้นล่างนะครับท่านผู้ชม อันนี้เป็นรูปแบบ รูปคนไม่ชัดเลยมาแปะได้ไงเนี่ย มันไปชั้นบนแล้วใช่ไหม ไปไปไป ไปมันไปแล้วก็ไปไปเลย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 เก็บอีกอันเดียวก็จะครบแล้ว โอเค ถึงผมจะเก็บแต่ผมก็ยังไปต่อไม่ได้ผมต้องรอมันมาก่อนเพราะว่าไม่รู้มันมาตอนไหนไงเดี๋ยวขึ้นไปแล้วจุ๊บหม่องเป๊ะตรงบันไดอย่างเงี้ยโอเค เก็บอายไว้กัน ตอนนี้ก็ได้ถุงครบแล้วนะ โอเคจะได้เล่นชาลีไหมเนี่ยได้เล่นอยู่แล้ว โอเคมันอยู่ข้างบนอยู่ อยากไปเลยแต่ว่ากลัวมันแบบลงมาพอดีตอนที่ผมไปไง เดี๋ยวผมรอมันแบบลงมาก็ขึ้นไปข้างบนสุดอีกรอบหนึ่งแล้วกัน โอเคตอนนี้ก็รอไปยาวๆนะครับท่านผู้ชม อายแล้ว3อัน โอ้โหโคตรช้าเลยโอเคเหมือนมันกำลังจะลงมาใช่ไหม มองว่าจะเป็นงั้นนะ อย่าเปิดอย่างนี้บ่อยนะครับถ้าเกิดมันอยู่ใกล้ๆอ่ะไม่งั้นมันเข้ามาได้ ไม่รู้ห้องนี้เข้ามาได้ไหมแต่น่าจะได้ โอเคมันขึ้นไปข้างบนแล้วไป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 ผมว่าจะไม่เจอเหมือนเหมียวซังนะ ไปไปเร็วๆโอ้ โอเค ไม่นะนั่นเธอจริงๆด้วยผมมั่นใจแน่สถานที่ที่นี้ควรถูกทิ้งร้างนี่แต่ทำไมผมถึงเห็นเธอได้ทำไมผมถึงยังรู้สึกได้ถึงเสียงของเธอที่ร้องเรียกผมจากเงามืดผมควรทำไงต่อไป ควรไม่มาแต่แน่แล้วครับ <laughs> โอเค โอเคเดี๋ยวภายหลังแล้วกัน โอเคเดี๋ยวมาเล่นชาลีกันนะครับโอเคเสียเวลากับกระสือนานแล้ว ชาลีชาลีไม่ใช่ละ เดี๋ยว ผมขอเล่นโหมดง่ายกันนะง่ายแต่ไม่ใช่มือใหม่นะเป็นแบบ ลองจากปานกลางอ่ะโอเคมีชาลีครับชาลีชาลีคุณเป็นเกย์เอ้ยคนละชาลี นั่นชาลีดูเหมือนว่าตึกนี้จะถูกทิ้งร้างเอกสารที่ฉันได้พบในคฤหาสน์ไม่ได้บอกอะไรมากแต่ที่นี่เป็นสถาบันทางจิตไมล์เข้าโรงพยาบาลที่นี่หวังว่าฉันจะรู้อะไรเพิ่มเติมภายในนี้และหาอะไรติดมือกลับบ้านไปด้วยทำเสียงหล่อเพื่อ จะเป็นต้องมาดาวน์โหลดโอเคดาวน์โหลดกันอ้าวแล้วไงชาลีอยู่ในโรงเรียน เหมือนรู้สึกว่า ชาลีอยู่ในเอ้ยเราไม่ใช่โรงเรียนนี่โรงพยาบาล ชาลีอยู่ในโรงพยาบาลส่วน กระสืออยู่ใน คฤหาสน์ฟุตบอลอยู่ในโรงเรียนนะ โอ้สถานผมยังไม่ได้ค่อยศึกษาอะไรด่านนี้เลยอ่ะ เดี๋ยว ผม โอ้ยลืมไปต้องเก็บสีแดงนี่หว่าโอ้สวยแล้วเดี๋ยวพักก่อนอันนี้เป็นอันไหน เอาผมก็นึกว่ามันจะเป็นคฤหาสน์ก่อน มันต้องไปเล่นโหมดปรับแต่งถึงจะเลือกกับ ตัวที่จะเล่นด้วยแล้วก็อ้าวเดี๋ยวนะ แล้วเมื่อกี้ผมเลือกโหมดง่ายมาไม่ใช่เหรอ เออไม่เป็นไรช่างมัน เดี๋ยวโอ้เวียนหัวเวียนหัวเหมือนเอฟเฟกต์ใน Minecraft เลยอะโอ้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  โอเคอยู่ที่นี่อยู่ที่ที่เจ้าควรอยู่เด็กน้อยไอเด็ก โอ้ด่านนี้ไม่คุ้นตาเลยอ่ะไม่รู้ที่อ่ะ โอ้ ผมต้องเก็บเขียวแดงใช่ไหมถึงจะได้วิ่งแล้วก็แดงเขียวแล้วก็จะได้เป็นพังตัวใช่ไหมถ้าจำไม่ผิดนะ โอ้โห ซ่อนไม่ใช่แกนี่ โอเค โอเค อ้าว วิ่งแล้ววิ่งแล้วไม่สนลูกใครแล้ววิ่งแล้ว โอเคอันนี้น่าจะได้พังตัวอู้มันน่าจะมองไม่เห็นนะแต่ว่าก็ซ่อนๆดีกว่าเพื่อความปลอดภัยนะครับ โอเคโอ้ด่านนี้โหไม่ชินเลยอะ ไม่เคยเล่นด่านนี้อ๋อต้องสีแดงถึงกับสีเขียวถึงได้วิ่งนะครับ ต้องแบบเก็บสีแดงก่อนแล้วค่อยเก็บสีเขียวถึงจะวิ่ง อันนี้เป็นพรางตัวใช่ไหม โอเคมันก็น่าจะไม่เห็นเรานั่นแหละ โอเคไปชั้นล่างนะ โอ้โหผมไม่ถนัดด่านนี้เลยอะ โอ้เอาแล้วไง ไม่น่าผ่านนะ EP นี้ โอเค ถุง เฮ้ยเอฟเฟกต์จะหมดแล้ว โอ้มีที่ซ่อนไหมมีที่ซ่อนไหมเนี่ย เออ มีที่ซ่อนไหมมีที่ซ่อนไหม มันอยู่ไหน มันกำลังขึ้นไป เฮ้ย มืด มันอยู่ไหน อยู่ข้างบน บนไหนไม่รู้บนสุดหรือว่าบนชั้นสอง ไม่รู้แต่ตอนนี้ไปแล้ว เข้าห้องเข้าห้อง ผมอาจจะดูกากๆนั้นด่านนี้ผมไม่คุ้นชินด่านนี้ปกติ ผมดูแต่ด่านคฤหาสน์นะ ผมนึกว่าต้องไปเลือกอีกทีในโหมดอันนั้นไงแต่นี่มันแบบประจำเลยอะ โอเคอยู่ชั้นบน เก็บไอเก็บไอเก็บไอ เปิดได้ไหมไม่ได้ โอเคขึ้นขึ้นเอ้ยไม่ใช่ขึ้นไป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  โอเคห้องนี้มายังเอายัง โอเคเก็บได้หนึ่งอัน โอเคเก็บน้ำยาสีแดง เอ้า อะไรอ่ะคือ เฮ้ยมันมาอีกแล้ว โอ้โห รำคาญชาลีว่ะ เฮ้ยมีแผ่นเสียงเนี่ยกล่องเสียงเก่าๆดูคุ้นๆโอ้โหนี่เป็นกระโหลกอันนี้เหมือนกระโหลกของชาลีเลยเหมือนเป็นนกอะไรสักอย่างเลย อยู่ไหนเนี่ยมันอยู่ชั้นเดียวกับเราตอนนี้ โอเคมันน่าจะไปมั้ง น่าจะโอ้มันจะมาโอ้ยผมรำคาญชาลีอ่ะ โหแล้วแมปมันไม่คุ้นถ้าเกิดเป็นคฤหาสน์ผมน่าจะสบายอยู่ เอ้ยเดี๋ยว เมื่อกี้มันเปลี่ยนสีเปล่า โอ้ไม่มีอายเหลือแล้วไงประเด็นต้องรอลุ้นเอาเอง เฮ้ยภาพเอ็กซเรย์เฮ้ย อะไรเนี่ย เป็นปริศนาในเรื่องเหรอ ไป โอเคไหนไม่รู้โหข้างล่างไม่น่ามีห้องไม่น่ามีห้องไว้แอบนะท่านผู้ชม เอ้าทำไมได้นี้มาล่ะ ดูตู้เก็บศพเย็นโอ้โห เถื่อนจัง โหถ้ามันมาที่ผมน่าจะไม่รอดนะ โอ้แต่ผมก็เตรียมใจแพ้ไว้แล้วแหละ โอเคโหรูปภาพมาอยู่ตรงนี้ด้วยถ้ามันเข้ารูปภาพมามีสิทธิ์ที่จะมาตรงนี้มากเลย โอเควิ่งเร็ววิ่งเร็ว โอเคโหผมงงแมปอะ ว่าชมผมงงแมปงงพุ้ยงงแมปไม่ใช่งงแงบ โอ้งงแมปจริงๆนะเนี่ย โอ้ มันอยู่นี่อยู่นี่นี่ โอ้โหอีกตั้ง6อันอีกตั้ง6ถุง โอ้โห โหยังกับผมอยู่ในเขาวงกตเลยอะ โอ้โห เดี๋ยวเอากลับมาที่เดิมอีก ทางขึ้นอยู่นี่ใช่ไหมถ้าจำไม่ผิด อึบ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 มันน่าจะอยู่ชั้นบนนะตอนนี้ โอเคเข้าห้องนี้เข้าห้องโอเคห้องนี้ยังไม่มา อึบอึบ โอเค โอ้ โอ้ อีก5ถุงอ่ะ โอ้ยชีวิตเพราะว่าเดี๋ยวผมต้องหาพังตัวแล้ววิ่งไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะ วิ่งต้องใช้มันแล้วแต่สถานการณ์อะแต่อย่างนี้ชาลีมันแบบ มันอย่างเงี้ย ชั้นบนชั้นบน อ๋อ เออ โอ้ยโอ้ยมันอยู่นี่ ว้า มันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้วไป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 แล้วไม่อยู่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 แล้ว โอ้โอ้โอ้ชีวิตต้องมาอยู่อะไรกับไอ้พวกนี้เนี่ย โอ้โห ก็ผมโหลดเกมมาเล่นเองดีกว่า โอเครีบไปได้แล้ว อยู่ไหน ไม่รู้ผมไม่สนแล้วผมไปแล้ว ผมกลัวไม่จบมากกว่ากลัวแพ้เนี่ย เก็บไอเออ เจอไอสักที เออ มันมา โอเค โอเค หมดยัง มีถุงอีกไหม อู้ สั่นใหญ่เลย สั่นใหญ่เลย อู้ ไปขย่มเตียงแล้วครับ สีแดง ตอนนี้มันอยู่ชั้นบน มันอยู่ชั้นเดียวกับเรา ไม่มีขวดสีเขียวเลยนะ โถแย่จัง อยู่ไหนละ โอเค มันกำลังลงไป ลงไปห้องต่อไป อีก3ถุงเอง อยู่ไหน ขอให้มีครบ3ถุงในห้องนี้นะ 1 สวย นั่นแหละ โอกาสดีโอกาสทองของเรา โอเค จังหวะนี้แหละ โอเค เดี๋ยวถ้าเกิดมัน โอเค มันมาแล้ว ถ้าเกิดมันไปชั้นล่างสุด เดี๋ยวก็จะวิ่งลงไปด้วยความเร็วแสงเลยนะครับ โอ้โห โอ้ย จะผ่านไหมเนี่ย ผม ถ้าผ่านนี่ ผมเก่งโคตรแล้ว ผมเป็นเทพของเกมไอ อย่าเล่น อย่าเล่น จริงๆฝีมือผมยังไม่เท่าของยูทูบเบอร์ดังๆ หลายๆคนเลยนะเนี่ย อย่าบอกว่ามันดักหน้าห้องเหมือนกระสืออะ ไม่เอานะ เฮ้ย รีบลงไปได้แล้ว ตัวเอ้ย ลงไปได้แล้ว ผมจะได้ออกจากที่นี่สักทีไง ถ้ารำคาญผมก็ปล่อยให้ผมออกไป เข้าใจไหม ไม่ใช่ให้ผมมาอยู่อย่างนี้ แล้วก็มาไล่ผม โธ่ โอ้โห โอ้โห ยังจะเดินกลับมาอีก โอ้ย ชีวิตเนาะ โอ้ย ไปแล้ว ไม่สนแล้ว เอ้ย หรือว่าเมื่อกี้ไม่ใช่ชั้นที่เราอยู่ ผมจำสีผิดเหรอ เออ น่าจะใช่ อ๋อ เมื่อกี้น่าจะเป็นชั้นล่างสุดมั้ง โอ้โห หนู โอ้ หนู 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 โอ้ โอ้ โย เย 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 เอ้ย เดี๋ยวนะ เราเก็บสีเขียวกับสีแดงจะได้นี่ใช่ไหม พรางตัว เสร็จฉัน ไอชาลี ชาลี ไม่ใช่ อันนั้นมันไอดินสอ yes no อันนี้ชาลีเฉย <laughs> ชัยชนะเป็นของข้าแล้วไอ อะไรไอครึ่งตัวลอยได้ เย้ เป็นเขาจริงๆ ฉันแน่ใจเขากลับมาได้อย่างไร ฉันแน่ใจว่าเขาตามอยู่ข้างหลังฉัน แต่เขาอยู่ที่นั่น มีอะไรฉันจนหายใจไม่ออก เหมือนที่เขาเคยทำ ไม่เอาอีกแล้ว ฉันต้องดูเพิ่มให้ได้ เขาวนเวียนอยู่กับที่นี่ หรือเขาวนอยู่กับฉัน โอเค ก็เหนื่อยมากเลยครับ EP นี้ โอเค ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว ผมต้องไปพักแล้ว ไม่ไหวแล้ว เมื่อกี้ก็เล่น Slendrina มา2ภาค คราวนี้มาเล่นอันนี้อีก โอ้โห ตายดีกว่า โอเค เดี๋ยวคราวหน้าอาจจะมาเล่น คราวหน้าจะมาเล่น multiplayer แบบต่อสู้นะ โอเค ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว bye ไม่ไหวแล้วไอหัวหน้าศพไอหัวโล้น มันเป็นกะโหลกเลยวะ โอเค bye